จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากินหมูที่ผสมสารเร่งเนื้อแดงมากเกินไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหมูที่เรากินอ่ะมันปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดง สารเร่งเนื้อแดงนะคะ หรือว่าสารเคมีสังเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์พวกนี้นะคะจะถูกนิยมนำมาผสมกับอาหารให้สัตว์กิน เพื่อเป็นการสะสมโปรตีนในกล้ามเนื้อสัตว์และทำให้หมูมีปริมาณเนื้อแดงที่มากขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากินหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดง อาการหลักๆที่เราจะพบได้เลยนะคะ ก็คือ ปวดหัวใจสั่นตัวสั่นคลื่นไส้หน้าแดง อาจจะมีอาการหายใจลำบากชาตามแขนและขา และจะอันตรายมากนะคะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็เสี่ยงมากสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจไทรอยด์ด้วย ดังนั้นวิธีสังเกตเนื้อหมูที่เราซื้อมาว่ามีสารเร่งเนื้อแดงไหมก็คือ 1 เนื้อหมูจะมีสีแดงคล้ำมากกว่าปกติ เวลาเราหั่นทิ้งไว้จะมีลักษณะแห้ง ในขณะที่เนื้อหมูปกติอะค่ะ เวลาเราหั่นทิ้งไว้ก็จะมีน้ำในหมูออกมา 2 อาจจะสังเกตที่บริเวณของ 3 ชั้น ถ้าเป็นหมู 3 ชั้นที่ใส่สารเร่งเนื้อแดง จะมีเนื้อหมูแดง 3 ส่วนต่อ 1 ส่วนที่เป็นไขมัน แต่ถ้าเกิดเป็น 3 ชั้นธรรมดาที่ไม่ได้ใส่สารเร่งเนื้อแดง ก็จะอยู่ในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 เนื้อหมู 2 แล้วก็ไขมัน 1 และสำคัญที่สุดเวลาเราไปเลือกซื้อเนื้อหมูที่เป็นเนื้อหมูแช่แข็ง ก็ควรสังเกตวันที่ผลิตบนบรรจุภัณฑ์นะคะ ไม่ควรเกิน 3 วัน